โรคที่เงียบที่สุดแต่น่ากลัวที่สุดในโลกคุณว่าคือโรคอะไรครับผมจะบอกให้ทุกคนรู้เลยครับว่าโรคที่ฆ่าคนได้มากที่สุดในโลกโดยที่ไม่มีอาการเตือนแม้แต่นิดเดียวและสำคัญเลยตอนนี้คุณอาจจะกำลังป่วยอยู่แล้วก็ได้นะครับแต่แค่คุณไม่มีอาการโรคเหล่านั้นเรียกว่าโรค เอ็น ซี ดี ครับหรือโรคเรื้อรังไม่ติดต่อซึ่งส่วนใหญ่แล้วไม่ได้มีอาการเจ็บป่วยไม่ได้มีอาการนำอะไรที่ชัดเจนมาก่อนเลยบางคนตรวจสุขภาพอาจดูปกติด้วยซ้ำไปแต่สิ่งหนึ่งที่มันค่อยๆทำร้ายเราคือความเคยชินคือความประมาทในแต่ละวันที่เราเลือกที่จะกินของไม่มีประโยชน์เลือกที่ทำลายสุขภาพของเราของหวานแป้งขัดขาวการกินแบบไม่พักในแต่ละวันการนอนดึกการเครียดสะสมรวมถึงการขาดการออกกำลังกายสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่หมอเชื่อว่าคนในยุคปัจจุบันกำลังทำอยู่แบบไม่รู้ตัวและสิ่งเหล่านี้เร่งให้ร่างกายของเราค่อยๆดื้อต่อฮอร์โมนตัวนึงที่ชื่อว่าอินซูลินเพราะเมื่อเรากินไม่หยุดกินไม่พักกินของหวานและมีความเครียดจะทำให้น้ำตาลในเลือดของเราค่อยๆสูงอยู่ตลอดเวลาและเมื่อน้ำตาลสูงอยู่ตลอดเวลาร่างกายของเราก็ต้องผลิตอินซูลินออกมามากๆนะครับเพื่อไปกดน้ำตาลเหล่านั้นลงนานวันเข้าผ่านไปห้าปีสิบปีเราก็ค่อยๆเกิดภาวะดื้ออินซูลินขึ้นมาตับอ่อนก็เริ่มล้าและเมื่อน้ำตาลในเลือดสูงต่อเนื่องระยะยาวมันจะค่อยๆทำลายทุกๆระบบในร่างกายของเราสถิติหนึ่งที่น่าสนใจมากๆคือโรคความดันสูงสิบปีแรกคุณมักจะไม่มีอาการเลยโรคเบาหวาน สิบถึงสิบห้า ปีแรกก็ไม่มีอาการเช่นเดียวกันอาจจะมีแค่ภาวะก่อนเบาหวานซึ่งคุณไปตรวจหมอก็มักจะไม่บอกคุณว่าคุณเป็นเบาหวานเพราะว่าคุณอยู่แค่ภาวะก่อนเบาหวานนั่นเองปัจจุบันนะครับบางคนนะที่เป็นวัยรุ่นอายุยี่สิบต้นๆก็มีภาวะก่อนเบาหวานแล้วส่วนโรคตับครับโรคตับบางทีถ้าตับไม่สูญเสียเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็ยังไม่มีอาการอะไรส่วนโรคไตครับโรคไตกว่าจะแสดงอาการครับไตคุณต้องพังไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะเรียกว่าไตวายแบบที่ต้องไปฟอกไตแล้วและสำคัญเลยมันน่ากลัวมากคือกว่าที่ร่างกายจะเตือนคุณบางทีมันอาจจะสายไปแล้วข่าวดีคือมันยังพอมีทางรอดทางที่จะแก้ไขได้ครับโดยเริ่มจากสี่อย่างง่ายๆนี้ในทุกๆวันย้ำว่าทุกวันนะหนึ่งครับพยายามเดินหลังอาหารโดยเฉพาะมื้อเย็นนะครับอย่างน้อย สิบถึงสิบห้า นาทีทำให้ได้ทุกวันนะครับเพื่อเป็นการ burn น้ำตาลสะสมที่เรากินมาแต่ละวันให้หมดออกไปสองครับคือการเว้นระยะการกินที่เราเรียกว่า fasting ครับเพื่อให้ร่างกายของเราได้พักโดยเฉพาะอย่างน้อยนะครับควรจะเว้นการกินให้ได้อย่างน้อยนะครับสิบสองชั่วโมงต่อวันสามครับพยายามนอนเพิ่มขึ้นให้ได้ครับอย่างน้อยสักสามสิบนาทีต่อวันครับหรือถ้าเป็นไม่ได้อยากให้นอนให้ได้วันละเจ็ดชั่วโมงครึ่งครับจะเป็นเวลาที่พีคที่สุดแล้วไม่ควรเกินนี้และสุดท้ายครับพยายามออกแดดครับอย่างน้อยวันละยี่สิบนาทีแต่เป็นแดดก่อนเก้าโมงเช้านะเพื่อร่างกายของคุณนะได้รู้จักที่จะ reset เวลาของตัวเองเมื่อร่างกายคุณจะแดดคุณจะนอนหลับได้ง่ายขึ้นจะเป็นการกระตุ้นการสร้างวิตามินดีให้กับร่างกายของคุณด้วยครับถ้าคุณอยากรู้ว่าโรคเงียบเหล่านั้นที่หมอพูดมาคุณกำลังมีอาการอยู่แล้วหรือเปล่าสงสัยยังไงลองทักความมาหาหมอได้ครับหรืออยากให้หมอแนะนำเรื่องการกินอาหารเสริมเพื่อชะลอวัยหรือการดูแลสุขภาพนะครับหมอมีคอร์สดูแลสุขภาพที่พร้อมจะให้คุณครับเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ที่ดีตลอดกาลครับ
ถ้าคุณกำลังมองหาวิธีป้องกันโรคหัวใจ เบาหวาน เสริมสุขภาพโดยรวม อยากย้อนวัย ให้ผิวกลับมาดูอ่อนเยาว์แบบธรรมชาติ ผมแนะนำสูตรนี้เลยครับ เป็นสูตรคู่ที่ทีมแพทย์เราคัดมาแล้วว่าเหมาะกับคนวัย สี่สิบ ขึ้นไป ที่ต้องการดูแลทั้งสุขภาพภายในและผิวภายนอก สูตรนั้นคือการใช้นูตาพรามและพิกโนติก้าจากแบรนด์ dro ครับ นูตาพรามเน้นดูแลหัวใจ สมอง พลังงานระดับเซลล์และต้านโรคเรื้อรัง ส่วนพิกโนติก้าเสริมผิวกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ด้วยสารเข้มข้นจากเปลือกสนฝรั่งเศสและกลูตาไทโอน ที่ผ่านการศึกษาทางคลินิกมาแล้วครับ ถ้าอยากรู้ว่าดีแค่ไหน ทักมาหาเรา หรือกดที่ตะกร้าได้เลยครับ ทางทีม dro พร้อมแนะนำอาหารเสริมและคอร์สสุขภาพแบบใส่ใจที่สุด สุขภาพดีและผิวเด็กเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ครับ